โอ้โหนี่พุงครับพุงครับที่ฟิตในพุงครับตอนท่านบวชเป็นพระท่านไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้หมายว่าสีพระนี่มันทำให้ท่านหลอกหลอนท่านมาเลยครับเนี่ย โอ้โหก้นเนี่ยอย่างกระมังเลยครับ
ไปไป พี่ทิพย์พี่ทิพย์
โอ้ยชีวิตนี้
รอรอทิพย์สมบัติ
อ้าว ทีนี้มาทำอะไรกันครับสีน้ำเงินเนี่ย
นครชัยศรีฮะนครชัยศรี
อ้าวสวัสดีครับ เหมือนเราเจอกันหมาดๆนะเห็นกันหมาดๆหลัดๆนะขอบคุณมากสพนครศรีครับ ได้ครับด้วยความเคารพครับ สวยทุกคนเออ
จรินเอาครับยังนำอยู่ครับตอนนี้ตำรวจภาคเจ็ด
หล่อมาก เสียดายมีลูกแล้วโทษทีโอ้โหเจ็บใจ
ไปไป
อะไรแล้วยังได้อยู่นะโอเคครับขอบคุณมากผมมีเมียแล้วครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมือกลองเป็นลูกชายคนเล็กอืม เอออ่ะ
ชงชงได้ดูเลย
ลูกนี้โอ้โหเอ้าจะยิงประตูหลังแล้วอ๋อโธ
อ้าวที่
ใช่ครับ
ที่ผมเป็นโค้ช
ครับ
and player
แอนดี้เยอร์
ทีมของกุ้งสุทธิราช
วงเทวัน
วงเทวัน
ครับเดี๋ยวเซตที่สามก็เป็นอีกหนึ่งเซตสำหรับ บี ภาคเจ็ดเจอกับชุดนี้เราก็ต่อด้วยภาคเจ็ดทีม บี เจอกับวงเทวันนะครับของภาคเจ็ดมาเยอะมาประมาณห้าสิบชีวิตนะครับดังนั้นก็เอาทีมท่านเร่งกับทีมนี้ก่อนนะครับดูฮะมหาสปองเล่นเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮอย่างเดียวแล้วเฮอย่างเดียว
เชิญครับทิศสมปองมาภาคบอลต่อ
อืมแล้วก็คู่ที่สี่จะเป็นเบอร์ซูดเล่นยาวๆกับสพนครศรีใช่ครับเซตละยี่สิบนาทีสามเซตไอ้หนูขึ้นข้างบนระวังตกนะลูกหล่นไม่ระวังลูกระวังลูกใครเอาลูกหลานขึ้นข้างบนดูด้วยนะครับ
โอ้โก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 ลูกเข้าไปแล้ว
นะครับใครลูกหลานขึ้นบนดูด้วยนะครับ
เข้าไปแล้ว
เอาครับการแข่งขันครั้งนี้เราใช้ วี อาร์ ด้วยครับล้ำหน้าครับจังหวะที่สัญญาณ
ล้ำหน้าครับจังหวะ
วี อาร์ ส่งมาที่ผู้ตัดสินที่สี่ครับล้ำหน้าครับ
ใช่ โอ้โหเออผมอยากรู้จักน้องต้นข้าวพี่รู้จักไหมฮะ
รู้จักครับเมื่อคืนไม่ค่อยสบายครับไปเล่นมาสามงานครับเป็นไข้หวัดเมื่อวานเล่นที่กรุงเทพ
เป็นไรฮะ เลยฮะ ลูกนี้ นี่แหละครับไปแล้วครับจะให้ลิปเป้นถูกแล้วให้แล้วครับลูกนี้บอลใจบอลใจล็อกล็อกแล้วเลยออกเส้นหลังประตูไป
เมื่อวานน้องต้นข้าวไปเล่นที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า
แล้วยังไงฮะ
แล้วก็ไปโลตัสมินบุรีแล้วก็สมุทรสาครครับ
แล้วไงฮะ โอ้โหสามที่
น้องไม่ค่อยสบายด้วยครับเมื่อวาน
รับไปทั้งหมดสามแสน
ไม่ค่อยสบายเป็นหวัดครับแต่ก็ยังเล่นครับยังร้องเพลงด้วย
ลูกนี้ครับลูกนี้ครับเข้าที่หัวใครอ้าว ท่านรองวงศาลนะครับชัยบาลนรตสี่เก้าอันนี้พนักงานสอบสวนสภ.บ่อพลอย
ครับผม
อืมโยกมาจากนครนายกนู่นนะ
โอ้โหนี่เสียดายเปิดมาได้สวย
ยังได้ที่คุณนุชชัชวานมาที่ผู้กับเรือศักดิ์กับเรือศักดิ์สภ.มงเดือลูกนี้ให้ไหมยังติดที่คุณอ้อคุณอ้ออ้าวระวังรถบัสอัมพฤกษ์อัมพาตระวังคุณอ้ออย่าทำอะไรเขาเบอร์แปดแปดนั้นหนักฮะฝีมือไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่น้ำหนักนี่อัมพฤกษ์อัมพาตไปเลย
อ๋อเราไม่ได้เกี่ยงเรื่องน้ำหนักแค่เราเกี่ยงเรื่องฝีมือไปครับ
ไปแล้วครับยิงไหมครับจะยิงไหมยิงไหมยิงไม่ได้ยิงก็ไม่ได้ยิงครับเพราะว่าทีมแบ็คโฟของภาคเจ็ดสอดซ้อนกันนะครับการเล่น
ครับผม
เล่นกับบอลบีบีเล่นกับบอลเด็กเล่นกับบอลคนโตเล่นในหมดฝั่งนู้นเป็น academy ของฟุตบอลลุงย้อยสนามบอลลุงย้อยโดยโค้ชกัน
ครับ ก็รับตั้งแต่กี่ขวบนะครับพี่
ก็ห้าขวบถึงสิบสองขวบบางครั้งสิบสามก็มาเล่นได้
ใช่ครับเป็นการส่งเสริมครับบุตรหลานที่อยู่ในแวกนี้ครับหรือบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
มาเล่นที่สนามลูกย้อย
พี่เอดูลูกนี้ก่อน
เป็นลูกเตะมุมครับของ
ของทีมอีไฟมาจากหาดใหญ่สงขลาครับครับ
อีฝ่าย หาดใหญ่สงขลาส่งเข้าประกวดยกโด่งโด่งมามองคนนี้เข้าของสามตัวออกมาเขียวได้แอม ยังอยู่ที่ดา
ได้มาที่ที่ผู้การตุ้มผู้การตุ้มด้วยวัยหกสิบสามปีมาที่รองบงสันรองบงสันส่งมาที่ผู้กับเรือผู้กับเรือลูกนี้เห็นแล้วเห็นน้องมีนแล้วจะให้ไหมไปแล้วเต็มแล้วมีคน support ไหมบอลไทย support ไหม support น้องมันไหมคุณอ้อคงไม่ไหวแน่น้องไปแล้วครับให้แล้วครับลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ go go ไม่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  go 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 go
โอเคเดี๋ยวผมขอเช็ค วี อาร์ ก่อนว่าผู้รักษาประตูล้มบอลหรือเปล่าครับ
เอ
เดี๋ยวขอเช็ค วี อาร์ ก่อน
เอานี่นะครับ
เดี๋ยวขอเช็ค วี อาร์ ก่อนครับว่าผู้รักษาประตูล้มบอลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเช็คเป็นได้ประตูครับอืม
ไปนั่งที่วงเทวันได้เลยนะเอาโต๊ะอาหารของวงเทวันนะครับเราเขียนป้ายให้วงเทวันไว้นะครับนะครับ
แต่ละโต๊ะก็จะมีใบรายชื่อวางไว้บนโต๊ะนะครับ
ใช่ครับ ครับ
โต๊ะแขกวี
กินได้กินฟรีพี่หมูช่วงจ่ายตังค์นี่นะครับสามล้านบาทครับไปนั่งที่โต๊ะวงเทวันได้เลยครับครับ
ไอ พี
จ้าจ้าจ้าราคาเป็นแสนขอบคุณมากพี่หมูอดีตทีมชาติไทย
เอาครับ ตัดไปในสนามมาที่สมานเออเสมอกันที่สองประตูต่อสอง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับวิ่งเบียดมีนมีนเบียดเบียดกันโอ้โหน้องมีนนี่วิ่งเลยครับวิ่งเต็มที่ครับ วันน้องเกิดมาวิ่งครับ
ครับ
สวัสดีมีน
แต่ว่าปีนี้ครับมาอยู่ที่สองประตูต่อสองครับตอนนี้
ครับอาเดี๋ยวพี่เอบรรยายเดี๋ยวผมจัดเซตที่สามก่อนครับ
ยังอยู่ที่ของไอ้พลังหนุ่มระวังด้วยครับด้านหลังผู้ตัดสินเห็นว่าไม่ได้เปรียบเป่าย้อนให้ครับ
น้ำนี่อยู่ในถังเนี่ยทุกที
ได้ฟาวล์ นี่ครับจากหาดใหญ่ครับวันนี้ได้มาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมด้วยครับ
ครับเจ็บเจ็บไหมฮะขอโทษขอโพยกันนะครับเป็นจังหวะเป็นจังหวะครับ
ดูแลกันด้วยครับ
ต้องสเปรย์น้ำเย็นน้ำแข็งไหมครับ
หรือเอาแพทย์ไปเอาพยาบาลไป
คือนี่ครับเบื้องเบื้อง
หายปอดไหมครับ
เบื้องเบื้องต้นน้ำแข็งน้ำเปล่าแล้วก็โซดาเอ้ยไม่ต้องติดโซดาอย่างก่อนอย่างก่อนแป๊บ ครับน้ำครับน้ำน้ำเย็นน้ำเย็น
อ่ะลุกได้แล้วครับลุกได้แล้ว
ได้ไหมโอเคนะครับ
สลับกับเปลี่ยนกันได้ครับอ่ะ
โอเคนะครับ
ถ้าจะเปลี่ยนนะก็ให้คนในสนามออกมาก่อนนะครับคนนอกถึงลงมาเล่นได้ครับเป็นลูกฟรีคิกครับของ ยังสมานเกินเสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสองครับผู้ตัดสินจากเวียดนามครับผู้ตัดสินชี้ขาดกลางสนาม ยกมายังอยู่ที่ ออกมาที่สวัสดิ์มิตรสวัสดิ์มิตรเล่นง่ายๆไปแตงทำช่องให้ไปแล้วก็ตรงนี้ตำรวจภาคเจ็ดขับเคลื่อนเดินหมายเลขยี่สิบสองเลี้ยงจี้มองหาเพื่อนชิปไปตรงนี้ติดกองหลังอย่าไปได้เบียดบังมีโอกาสแล้วก็ ผู้สาตู ยังไม่ออกครับออกออกไปแล้วเป็นลูกตั้งเตะครับโอ้ผมเห็นเป็นโกเล็กข้างหลังครับ เตะโด่งยาวขึ้นมาครับ ไปแล้วมีโอกาสออกมาทางซ้ายจรวดทางเรียบเจอกับแอมแอมบังบังจ้องจ้องเล่นหนึ่งสองไปทางเดิม ยังของไม่ได้ครับสับหลอกหนึ่งสองเล่นให้มาหนึ่งสองพลิกขวาเข้าซ้ายเข้าซ้ายเลี้ยงจี้หักเข้ามาแล้วก็มือสามประตู
วันนี้รอดวันนี้วันนี้วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
โอ้นี่ไม่ผ่านมือสามประตูครับ
กินอะไรลองท้องยัง
ระดับอาวุโสทีมชาติไทยครับ
โอเคอ่ะได้เลยได้เลยไม่ซีเรียสนุกนานนุกนาน ครับวันนี้ก็น้องสีหลอดนะครับก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับครับ
แต่ผมอยากรู้ว่าหลอดสีอะไรครับ
สีแดงครับ
เห็นเรียกกันสีหลอดสีหลอดหลอดสีอะไร
เสื้อสวยๆครับวง กุ้งวงเทวันนี่ชุดสวยๆหล่อๆครับ ขึ้นไหมครับยังอยู่ที่ quarter ที่สองท้ายๆเกมกันยิงติด
ยิงไกลไปโอ้โห
โอ้เข้าหน้าต่างจังหวะนี้
นี่คือวงพี่วงเทวันต่อนี่ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวมันมันสามเซต สามเซตก็คือเดี๋ยวก็ตบจบคู่นี้ก็จะได้ต่อเลย
ก็วงเทวันเตะกับเซตที่สามของภาคเจ็ด
กันนั่น เดี๋ยวสิหลอดไป
ขึ้นมาครับของตำรวจภาคเจ็ดครับ
จบเกมเนี้ยเราก็เดินไป เพราะเซตนี้เขาเล่นแค่ยี่สิบนาทีเดี๋ยวเหลือเซตเดียวแล้วก็เราก็สามเซต
แอม นี่ครับเดี๋ยวใน quarter ที่สามก็เป็นตำรวจภาคเจ็ดอีกหนึ่งชุดครับ เจอกับวงเทวันเล่นง่ายดาให้ไปตามช่องเท้าสู่เท้าฟุตบอลของประเภทอาวุโสครับเน้นความแน่นอนครับเท้าสู่เท้าพาบอลขึ้นมาตีตามช่องพลิกมาได้ยังเก็บได้ของตำรวจภาคเจ็ดจ่ายซ้ายก้อยไปแล้วลูกนี้ขึ้นทางซ้ายของตำรวจภาคเจ็ดเลี้ยงจี้เข้ากรอบประตูไหลให้มาเบาไปหน่อยแล้วก็ถึงมือผู้รักษาประตู ตั้งแต่ขึ้นมาครับของ วี พี จากหาดใหญ่ครับ ยังอยู่ที่ของ วี พี หาดใหญ่ เบาไปหน่อยครับ แอม
เดี๋ยวจัดให้ครับไม่ไรแต่ว่าเราไม่ได้เล่นกับพักเจ็ด
ขึ้นมาของตำรวจภาคเจ็ดครับเล่นหนึ่งสองได้สวยพลิกให้มามีโอกาสขับเคลื่อนซ้ายไหลให้มาแต่ต้องไม่ผ่านครับเป็นติดตรงหลังยังเคลียร์ไม่ได้เอา วี พี ของหาดใหญ่โตกลับขึ้นมา เข้าทางของตำรวจภาคเจ็ดครับ แต่วัดมิ้นไม่ล้ำหน้าด้วยยังทันไหมทันไหมไม่ทันครับออกไปก่อน
เซตต่อไปยี่สิบนาทีก็ ก็เจอสีนี้แหละแต่ว่าเป็นอีกชุดหนึ่ง
สลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับนะไม่ไหวออกมาดื่มน้ำแล้วลงเล่นใหม่ได้ครับ ขึ้นมาอีกครั้งครับ เก็บ
คือเราก็กระชับความสัมพันธ์กันนะในโอกาสวันนี้เปิดร้าน The Uncle เป็นอย่างเป็นทางการ
ขึ้นมาที่อีฝ่ายอีฝ่ายยังเสมอกับตำรวจภาคเจ็ดอยู่สองประตูต่อสองครับอีฝ่ายเจ๊ทิ้งตัวผู้สินเป่าย้อนให้ครับเอาเป่าไปก่อนครับจังหวะนี้อีฟาวเอฟซีครับได้ฟาว
นะครับ
เอาก็มาดูฟรีคิกครับลูกนี้ ดูว่าใครจะยิงฟรีคิกของอีฟายเอฟซี ผู้สินขอสัญญาณนกหวีดครับนี่ครับ ยินดีต้อนรับครับแขก vip ทุกท่านครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ วันเปิดร้านอาหารและคาเฟ่นะครับที่สนามลุงย้อยสเตเดียมแห่งนี้ครับ
จบจากจบจากตรงนี้มีอีกยี่สิบนาที
ฟรีคิกครับ อีสไฟ เอฟ ซี สองหรือติดตามวิ่งมาเล่นลูกสูตรแล้วก็ไปเก็บบอลด้วย โอ้ยิงเหินข้ามคานไปครับ หมายเลขสองของอีสไฟ แต่ละทีมก็จะได้เล่นสามเซตนะครับเซตละยี่สิบนาทีครับ โอ้โห ไม่เข้าครับและผู้ตัดสินเป่าสัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในควอเตอร์ที่สองครับยังสมานเกินเสมอกันที่สองประตูต่อสองครับ
คือเป็น คือเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับเพราะว่าเป็นจังหวะของผู้รักษาประตูออกไปล้ม
โอ้แล้วผมไม่น่าเชื่อเก่งภาษาไทยเก่งภาษาอังกฤษอีกแปลออกเฉยเลย
ครับ นะครับก็
อ่ะพักดื่มน้ำกันครับในควอเตอร์ที่สองครับยังสมานเกินเสมอกันที่ประตูต่อสองครับจากสงขลาหาดใหญ่ครับ นี่ขึ้นเครื่องแล้วก็ลงจากเครื่องมาเตะฟุตบอลเลยครับวันนี้ ถ้าเสมอกันไปก็ ครองถ้วยร่วมกันนะครับ
ได้ได้ได้เอกไปเล่นตัวบน
อ้าวครบหรือยังครับทีมตำรวจภาคเจ็ดครับ
ครับ ยี่สิบนาทีครับเชิญครับเอกเล่นตัวบนวิชาเล่นกลางกระทัดชอแช่เล่นตัวบน ครบครับทีนี้ครบ ลงหมด อันนี้ก็จับเจอนี่แหละ
แล้วใช้สีเตะใคร
ใช้สีเล่นบนซูด
เกมกันต่อครับมาชมกันยี่สิบนาทีครับ มาดูว่า วี พี ตำรวจภาคเจ็ดครับยังสมันเกินเสมอกันกับอีทไฟเอฟซีจาก สงขลาหาดใหญ่อยู่สอง ขึ้นมาอีกครั้งมาดูว่าลูกที่ห้าจะอยู่ฝั่งไหนครับเล่นง่าย อนุพงศ์ย้อนมาตั้งกันใหม่เซนเตอร์ตัวท้ายถือว่าแต่งกายได้สวยงามครับเสื้อผ้าหน้าผมของทีมตำรวจภาคเจ็ดครับก็เหมือนว่าเป็นรังเหย้าครับสนามแห่งนี้เจอประจำครับทีมของตำรวจภาคเจ็ดก็จะใช้สนามลุงย้อยสเตเดียมครับเป็นสนามซ้อมแล้วก็รับแขกด้วยครับถือเป็นสนามรังเหย้าของตำรวจวีพีภาคเจ็ดครับ
ช่วยไปช่วยบีไปช่วย ให้เลย
ขึ้นมาครั้งของวีพีตำรวจภาคเจ็ดครับปลายให้มายังติดอิสไฟเอฟซี ประตูต่อสองครับ อิสไฟเอฟซีจาก
ไม่ได้ไหลไม่ได้ไหล
สงขลาหาดใหญ่ครับ ไม่กล้าขึ้นนะครับตอนนี้เจอ วี พี ของตำรวจภาคเจ็ดครับ เซฟไว้หมดทุกตำแหน่งครับขึ้นมาของอิสไฟเอฟซีเจาะได้หรือไม่ยังแทงมายังติดที่ตำรวจภาคเจ็ดครับเก็บไหลให้มา ของหน้าระวังก็ด้วยครับ
ให้เลย
ยังอยู่ที่เอกครับโอ้นี่เอกพลิกไปเล่นหน้าครับไปแล้วหลังเท้าไปเลี้ยงเข้ากรอบสิบแปดหลาซ้ายหักเข้ามาแล้วยังได้เป็นลูกเตะมุม
ไม่ใช่ฮะผมนัดเขาที่หกโมงครึ่ง โปรแกรมผมให้เขาชัดเจนครับ เซตสุดท้ายกับนครศรีนี่ไม่ไม่ผมให้โปรแกรม
เป็นลูกเตะมุมของ วี พี ตำรวจภาคเจ็ดครับ
เข้ามาเร็ว
ยังอยู่ที่สองประตูต่อสองครับ
เพราะผมต้องการให้เขาเล่นยาวครับ
ส่วนช่วงเย็นเราก็มีงานสังสรรค์ครับทานเลี้ยงครับเราก็มีชื่อประจำนั่งประจำโต๊ะได้เลยไม่มีเสียงหวีดเกมเดินต่อลองส่องไกลแล้วว่าตีเข้ามามีโอกาสแล้วไม่ได้ครับพวกนี้
เดี๋ยวจัดให้ครับ
ติดกองหลังของอีกฝ่าย ผู้สาวตู้จะให้ใครดีผู้สาวตู้
อ่า
ยังพาบอลขึ้นมาของอีกฝ่าย ขึ้นมาครั้งของวีพีตำรวจภาคเจ็ดครับ หลายหายเบาไว้หน่อยครับติดของอิทไฟอิทไฟโต้ได้ไหมแทงน้ำช่องเอาขับขึ้นขึ้นมาพลิกไม่ได้ที่หมายเลขสิบสองพลิกมาเล่นหนึ่งสองเบาไว้หน่อยครับติดติดที่ของตำรวจภาคเจ็ด ระวังไว้ครับด้านหลังเล่นหนึ่งสองพลิกมาได้ไปแล้วเล่นไม่ได้ครับติดที่แปดสิบหกของตำรวจภาคเจ็ดโต้กลับขึ้นมาระวังไว้ด้วยครับด้านหลังให้เท้าสู่เท้าของตำรวจภาคเจ็ดขวาซ้ายมาที่ตรงกลางสองยิงครับซ้ายอีกครั้ง ไม่ติดกองหลังครับเจาะตรงกลางไม่ได้ของตำรวจภาคเจ็ดครับ อย่างพาบอลขึ้นมาของอีกฝ่าย ทีมดาวดังจากสงขลาหาดใหญ่ครับเตะไปแล้วก็เหมือนจะมีผู้เล่นบาดเจ็บครับเตะออกให้ อ่ะยังเป็นลูกทุ่มครับของตำรวจภาคเจ็ดครับ พิชัย ยังอยู่ที่ตำรวจภาคเจ็ดครับ จบจากคู่นี้ครับก็เป็นบุงทิวันเอฟซีนะครับเจอกับตำรวจภาคเจ็ดชุดบีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเลยพี่เอไปไหนวะ ต้องหมุนตรงนี้ ด้วยความเคารพครับบัดนี้เป็นการจัดการแข่งขันสำหรับเปิดร้านthe uncle ในเซตแรกนะมันยืดนะมันยืดมาเกือบชั่วโมงวันนั้นทีมที่เยือนนะครับที่เขามารอก็มารอนานก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหมุนโปรแกรมให้เพื่อให้เกิดความนะครับมันดูดีนะสำหรับเจ้าภาพเราคือวีเจ็ดพระเจ็ดก็เล่นนะครับจำนวนเซตเหมือนเดิมแต่ว่าจะโยกให้เขาได้เล่นในเซตนี้ระหว่างวงเทวันกับนาเบอร์ซูดขออนุญาตด้วยความเคารพตบดังๆให้เจ้าภาพวีเจ็ดด้วยครับเพราะเราเจ้าภาพจริงๆครับนะครับเราตอนนี้ก็หมุนตัวไปเล่นได้ครบแล้วล่ะครบแล้วแต่ก็เซตต่อไปก็พักเจ็ดลงต่ออาจจะเจอที่วงเทวันหรือเบอร์ซูดนะครับส่วนนครศรีนี่ของรองอาร์มเนี่ยเขาบอกไม่มาเพราะนี่ทีมนี้เล่นภูธรตำรวจภูธรลีกของนครปฐมนี่ว่าที่แชมป์นะเพราะนั้นว่าที่แชมป์ก็จะให้เล่นกับทีมสองทีมนี้ได้ไม่เป็นไรเอาวงเทวันเจอกับเบอร์ซูดเลยครับ
เข้าไปอีกหนึ่งประตูแล้วนะครับ ครับวีพีภาควีพีภาคเจ็ดก็ทำไปอีกหนึ่งสกอร์นะครับ
ใช่ครับเบอร์ซูดเลยครับ แล้วก็คู่ต่อจากวงเทวันกับเบอร์ซูดก็จะเป็นตำรวจภาคเจ็ดผมน่าจะให้ลองอาร์มยืดหยุ่นกล้ามเนื้อกับภาคเจ็ดเดี๋ยวผมตัดตัวภาคเจ็ดที่เล่นแล้วได้เหงื่อได้ใครนะครับเดี๋ยวค่อยมาสลับกับวงเทวันกับทีมเบอร์ซูดนะครับอันนี้ขออนุญาตปรับโปรแกรมนะครับที่ผมเขียนไปในไลน์ว่าโปรแกรมการแข่งขันและเวลาอาจจะปรับเปลี่ยนได้ด้วยความเหมาะสมเพราะเราต้องการให้เขามาดีใจจากไปคิดถึงทีมสนามฟุตบอลลุงย้อยและวีภาคเจ็ดด้วยความเคารพครับขออภัยนะบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจถูกนะพวกเราเท่าไหร่แต่ว่านี่แหละครับนะเกมการแข่งขันฟุตบอลมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันได้นะครับขอบคุณมากครับ อ่ะคุณดอมไม่พูดนะ อ้าว คุณเอไปไหนแล้ว นะครับทีมของวงเทวันกับเวอร์ซูถ้าส่งชื่อได้ก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ นะ นะเซตต่อจากนี้ก็ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีนะครับคู่นครศรีเจอกับวีเอฟเจ็ดครับนะครับนครศรีถึงว่าจะเป็นทีมรุ่นไหนแต่ร้องไห้บอกว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อเป็นการสลับคู่ไปเลยไม่ให้นครศรีรอนานนะครับไม่
อี go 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 ลูกที่สี่
รอนานนะครับ
ของ vip ตำรวจภูธรภาคเจ็ด ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ก็ตกลงกันนะนครศรีขอเล่นแค่สองเซตเพราะว่าเขาเล่นเยอะนะเล่นภูธรลีกมาแล้วก็เล่นกับภาคเจ็ดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาก็อาจจะเล่นกับวงเทวันกับเบอร์ซูดก็ดูดีนะครับดูดีนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับนะที่เข้าใจในการแข่งขันนะครับเพราะว่าเป็นแมตช์มิตรภาพจริงๆสกอร์มาที่ตำรวจภาคเจ็ดเอ่อ
สี่
นำอยู่สี่ประตูต่อสองแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะการจัดการแข่งขันเนี่ยถ้าเป็น friendship จริงๆเนี่ยเขาเรียกกระชับมิตรเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปนับสกอร์เยอะแต่นับในสิ่งที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสให้กันเขามาเราดีใจเขาไปเราคิดถึงนะครับ wording นี้ใช้ได้เสมอนะครับส่วนทีมใดที่สกอร์น้อยก็อย่าไปคิดมากนะครับเพราะหมายความว่าระบบเล่นเราอาจจะด้อยกว่าเขาเพราะนั้นก็ ก็ทำความใจร่วมกันครับลูกนี้นะครับสวัสดิ์นุส่งให้คืนพี่แจ็คพี่แจ็คลูกนี้เซตบอลออกไปเบียดขวาคือน้องเพนนะครับก็ถือว่าลงเล่นนะครับกันได้เกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือดาบประสันเท่านั้นที่เสียสละตรงนี้ก็ขอบคุณนะดาบประสันเซตมาที่สวัสดิ์แชร์สวัสดิ์แชร์มาที่รองจอลูกนี้ทำชิงประตูแล้วออกเป็นเส้นมาเลยนะครับตาอังเปาครับอายุไม่เท่าไหร่ครับอายุไม่เท่าไหร่แต่เกือบหกสิบแล้วตาอังเปาลูกนี้วางบอลคืนมาให้หลังจอโอ้ยลูกนี้แม่เจตนาดีคัดแบกลูกนี้สวยมาก นี่การเติมนะครับลักษณะของเชฟฟุตบอลด้านหลังในกลางด้านหน้าด้านหลังคือตัดบอลได้แล้วฝากด้านกลางบิวอัพด้านกลางก็ส่งนะครับส่งลูกนี้ยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่ไม่ยิงให้น้องเอกน้องเอกลูกนี้ยังได้อยู่แต่คัดดังไหมคัดครับอย่ายิงไม่ก้มหน้ายิงลูกนี้ go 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 โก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  โอ้โห นะครับเขาไม่ทันมานะเวอร์ซุเซตต่อไปเลยนะครับเพราะว่าให้เก็บทีมที่เยือนเรานะครับไม่อยากให้รอนานเกิดจากเซตแรกเนี่ยบ่ายสามเนี่ยมาเล่นที่เกือบสี่โมงนะครับขออนุญาตด้วยความเคารพครับเพราะในโปรแกรมการแข่งขันไม่ได้ชิงถ้วยรางวัลหรือชิงชนะเลิศแต่วันนี้ชิงความเป็นเลิศทางนะครับมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีงามต่อกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่เข้าใจร่วมกันนะครับเดี๋ยวเสียงเดี๋ยวจะดูกองเชียร์ของวงเทวันนะครับ ครับผม อันนี้ นะครับ โตโตฮะพี่ฝอยทองสวัสดีครับยินดีรับใช้ครับครับผม แล้วก็น้องบิวน้องบิวเดอะสตาร์น่ารักน่าเอ็นดูน่าอุ้มชูหล่อเหลาอาการลูกนี้ออฟไซด์ครับออฟไซด์นะครับ ตอนนี้ท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์พงษ์กีวิชาครับท่านเล่นแมตช์เดียวท่านบอกเดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำแล้วก็อาจจะไปนะต้อนรับนะครับบริวารหรือเพื่อนพ้องน้องพี่นะมืดๆค่ำๆหรืออาจจะดึกหน่อยนะท่านเดินทางกลับกรุงเทพท่านแจ้งไปอย่างนั้นนะครับ เอาละครับตอนนี้อีไฟจากหาดใหญ่นะครับติดที่น้องบีมาที่ตางเปานะครับคุณอภรในการเซตบอลเล่นนะครับ vip นะถ้ารู้จักการเล่นนะมันจะไม่เหนื่อยครับแต่ถ้าเลยไม่มีรูปแบบการเล่นเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยสุดๆไปแล้วครับตรงนี้เอกพระงามได้แล้วครับไปแล้วครับวันแมนโชวันแมนโชครับได้ไหมมีตัวเติมไหมมีตัวเติมไหมมีตัวเติมไหมครับนี่แหละครับตำแหน่งลูกนี้ยิงไกลไม่ได้แล้วไกลเหลือเกินไปที่มันกลับไปรัดริมเส้นขวาลูกนี้มันกลับไปรัดครองบอลได้แล้วยังจะคืนไม่คืนครับตอนนี้บิวอัพเกมใหม่ฮะลูกนี้เสียข้อของบอลเยอะก็ไม่ได้ครับเพราะว่ากว่าจะบิวอัพขึ้นไปนี่เหนื่อยครับมาที่เอกพระงาม เอกพระงามมองเป้าแล้วลูกนี้มองหาแล้วลูกยิงยิงไกลครับโอ้โหสิงปี้นี่ โอ้แกเล่นตั้งแต่ตำรวจทางหลวงมาเล่นกับอีไฟด้วยเพราะแกเกิดต่างภาคใต้นะครับหญิงทิพย์พงศ์ โอ้ขอบคุณอย่างสูงนะครับทุกทุกท่านนะครับ ถ้าเห็นว่าเหมาะสมนะครับที่สนามเจ็ดคนนะครับอะคาเดมี่ลุงย้อยตอนนี้ก็โค้ชกันสุภสุนพลอยดำเนินการอยู่ที่นั่นสมาชิกท่านไหนว่างเว้นก็ไปทักทายน้องๆกันได้ ท่านจอบอกให้ว่าลูกนี้แหมด้วยวัยหกสิบเอ็ดหกสิบสองปีลูกนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับน้องบีไปกับดอลลาร์ไหวทันไม่ทันทันไม่ทันใครทันก่อนโอ้โหน้องมันดอลลาร์ตอนนี้นะครับ นะครับดอลลาร์บอกลงดีกว่า เออเอาละครับเล่นในขับเก่งพันนี่มาแล้วครับมาแล้วครับท่านชอลูกนี้นะคมกริบเลยทีเดียวคมกริบเลยทีเดียวให้ไหมให้ให้ครับลูกนี้สวัสดิ์แชร์มาตอนเจนหนึ่งให้ริมเส้นขวาทำกับพลันโอ้ให้ลูกนี้ฆ่าให้ตายที่ยังดีกว่าขอโทษพี่เขาเลยครับนะครับก็ห่างชั้นกันสักยี่สิบปีนะครับก็คือด้วยความเคารพครับก็สนุกสนานนี่นะครับแต่เชฟฟุตบอลนี่สำคัญจริงๆครับผมรู้ชื่นใจครับเชฟฟุตบอลภาคเจนนี่สี่นะครับสี่สองนี่เกมรับนี่แน่นอนแน่นอนเลยครับทรงริมรับได้สวนนุกคุมเชิงเก็บบอลหลังนี่เอ้าสบายเลยเอาละครับนั่นแหละครับไหลแล้วก็เข้ามือโกลคีปเปอร์ ชื่นใจครับสิ่งที่ท่านเล่นนะครับพอทีมที่เราสร้างกันมาก็คือต้องให้เป็นเชฟเท่านั้นเองครับอย่าคาดหวังในชัยชนะที่จะต้องเล่นกับคู่สู้เพราะบอลไป วี พี แล้วคาดหวังชัยชนะก็เสียมวลมิตรแหละครับ เสียมิตรภาพตรงนี้ให้ไหมให้ครับให้แล้วสวัสดิ์แชร์ตรงนี้บิวอัพด้านกลางนะจะให้ขายให้มาที่ทันชอนะครับอันชอส่งมาที่สวัสดิ์เอาละครับตัวนี้ไม่มีไปไม่มีไปต้องวนกลับมาที่เดิมบิวอัพใหม่ครับลูกนี้จะยิงไกลไหมยิงไกลไหมทำที่มันทูระยะไกลไหมให้ไหมไปไม่ไปไปไม่ไปไม่ไปครับลูกนี้ไม่ไปไม่ขยับก็เล่นไม่ได้หมดมุกนะหมดมิติในการเล่นเสร็จกลับมาจะยิงไม่ยิงลูกนี้จะยิงไม่ยิงไม่ได้บอลกับของบอลบิวอัพบิวอัพลูกนี้ ออกริมเส้นนะครับคือถ้าตัวผู้เล่นเราไม่ขยับนะมันก็เล่นยากลูกนี้จะให้ไม่ให้ให้ครับจะยิงไกลไม่ไกลไม่ยิงไม่ได้ยิงลูกนี้ยิงครับโอ้บิวอัพโอ้ดีครับดีครับ โอ้โห ด้านกลางบิวอัพนะตัวบนอยู่นิ่งนะครับหมดมิติในการเล่นเลยฮะด้านกลางไม่รู้จะให้ใครฮะเพราะฉะนั้นด้านบนต้องเคลื่อนทั้งสองทีมเชฟของฟุตบอลมันเป็นอย่างนั้น ถ้าตัวบนไม่เคลื่อนด้านกลางก็หมดมุกฮะมิติในการเล่นกันเนาะอาจจะวิ่งแข่งใช่ไหมไม่เคยสอนให้วิ่งแข่งตอนเด็กอะไม่เคยสอนให้วิ่งแข่งตอนเด็กเพราะฉะนั้นลูกนี้น่าจะน่าจะน่าจะแย่แล้วครับน่าจะแย่แล้วนะครับนะรูปแบบการเล่นนะครับนั่นแหละครับอ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ว่าง
รายชื่อครับขอบคุณมากครับ ได้ครับขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากในสิ่งที่เราได้รู้ด้วยกันนะครับก็ขอบคุณมากเดี๋ยวผมคุยกับพี่อาร์มนครศรีได้รองอาร์มนะครับเพราะว่ารองอาร์มนี่เป็นแมตช์นะครับที่แข่งขันโอ้โหใช้น้องๆในเขตนี้แล้วก็มาอำนวยความสะดวกด้วยนะครับก็เป็นว่าตอนนี้ก็ขออนุญาตใช้ไมค์ในรองอาร์มครับรองอาร์มไหนๆก็รอแล้วนะครับกุ้งสุธิราชแล้วก็ทางพี่เดชนะครับเบอร์ซูดผมอยากให้เล่นยาวๆนะครับเล่นเซตหนึ่งพักเซตหนึ่งแล้วก็เล่นยาวๆเลยส่วนพักเจ็ดเนี่ยก็อาจจะเล่นอีกสักไม่เกินสองเซตหรือเซตเดียวก็พอแล้วนะครับโดยเฉพาะจะเล่นกับวงเทวันนะครับ
ก็โก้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 
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากสกอร์ไม่ใช่เรื่องสำคัญ รองอาร์มครับขออนุญาตด้วยความเคารพเซตนะ เซตต่อจากเบอร์ซูดนะเล่นกับวงตะวันก็วงตะวันเล่นกับวีเจ็ดนะครับกับพักเจ็ดนะครับเพราะว่าเขาอยากเล่นกันนายยอและทีมงานก็ได้ฮะ ยอดแล้วก็ท่านอาร์มเล่นกันด้วยเลยฮะเวอร์ซูดนะครับแล้วก็มาสับเล่นกับวงเทวันนะครับพักเจ็ดก็อาจจะจะพักนะครับก็ขออนุญาตนะครับเราเป็นเจ้าภาพนะครับการ
สนามบอล
organize แล้วก็มันดึกครับต้องให้ทีมเยือนเขาเล่นเยอะๆนะครับเยอะๆเวอร์ซูดนี่ตามคอนซีเซ่นไม่ใช่แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็มาไกลวงเทวันก็มาไกลส่วนพักเจ็ดกับนครศรีนี่ทีมเยือนทีมเจ้าใกล้ๆใกล้ๆขออนุญาตนะครับใช้ไม้ด้วยขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณล่วงหน้าพันตำรวจโทอิสรภาพนะครับ พันตำรวจโทอิสรภาพขอให้ประสบความสำเร็จในเกมแข่งขันนะครับลูกนี้นะครับนั่นแหละครับถ้าตั้งลายสูงนะครั้บอ่าก็ก็โอเคครับไม่เป็นไรครับสกอร์นี้ก็สูสีดูดีนะครับดูดีสูสีนะครับก็ถือว่ารักษามิตรภาพได้ดีนะครับสำหรับทีมเยือนเข้ามาไกลนะครับก็เป็นเกมกีฬานะไม่ได้ปล่อยนะแต่ว่าเป็นลูกที่เขาไปดีจริงๆหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบสกอร์ที่หกประตูต่อสามครับเพราะนั้นอย่าไปเครียดกับสกอร์แต่สิ่งที่ได้รับคือวันนี้เขาดื่มนะครับมาด้วยเครื่องลงเครื่องเสร็จพักที่น่าจะรีเวอร์
โอ
นะเชิญโดยนะครับดาบดอลล่านะครับบอกอยากเล่นแล้วก็มาช่วยสนับสนุนนะครับร้านค้าวันนี้ลูกนี้ไปแล้วครับสวัสดิ์ใจสวัสดิ์ใจขาแบงตรงนี้โอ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 ้ลูกไม่ออกออกไม่ออกครับช่วงท้ายเกมแล้วครับ เริ่มดิช่วงท้ายเกมแล้วครับ ช่วงท้ายเกมแล้วทีมต่อไปเชิญเลยครับทีมต่อไปนะครับวงเทวันวงเทวันครับ ต่อจากเบอร์ซูดแล้วเดี๋ยววงเทวันปิดกับภาคเจ็ดนะครับก็ถือว่าภาคเจ็ดก็ขออนุญาตนะครับแล้วก็ให้นะครับเบอร์ซูดเล่นกับนครศรีนะครับสักสองเซตแล้วก็วงเทวันก็เล่นอีกสักสองเซตกับนครศรีแล้วก็วงเทวันเออเออเบอร์ซูดครับวันนั้นเบอร์ซูดถ้าเล่นเยอะๆก็เดี๋ยวเจอได้ทั้งสองทีมนะครับเพราะว่าเขามาเยอะนะครับ เพราะว่าจะต้องมีแมตช์แข่งวันอังคารนะครับ เชิญครับเบอร์ซูดกับวงเทวันครับพี่หมู แล้วก็ขออนุญาตเบอร์ซูดนะพักเซตหนึ่งแล้วก็